สวัสดีครับ ลุงใหญ่ทักทายพี่น้องตอนเที่ยงเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็ได้พามาเบิ่งสวนทุเรียนหน้าบ้านข้างบ้านเนาะครับเนาะ สวนทุเรียนหน้าบ้าน แล้วก็ต้นมะฮุ่งข้างบ้านเนาะครับเนาะ เนี่ย สวนทุเรียนพันธุ์หมอนทองครับ เนี่ย เดี๋ยวผมให้ไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งนะครับเนาะ เนี่ยครับ ผมพามาเบิ่งป่าบักฮุ่งป่ากล้วยเพิ่นเนาะครับเนาะ บัดนี้ เนี่ย โอ้ ต้นกล้วยเพิ่นก็งามเลยนะครับนะ ต้นกล้วยเพิ่น พื้นที่สวนข้างบ้านครับ เนี่ย ต้นนี้ทุเรียนพันธุ์หมอนทองเพิ่นนะครับเนาะ เนี่ย บักฮุ่งพันธุ์สอนแดงเพิ่นครับ นี่กำลังออกดอกงามเลยครับเนี่ย นะครับ กำลังให้น้ำนะครับเนาะ เนี่ย ลุงใหญ่ก็พาเบิ่งนะครับเนาะ นำฮั้วนำสวน เนี่ย โอ้ สวนข้างบ้านเล็กๆน้อยๆ เพิ่นก็สามารถปลูกพืชปลูกผักเพิ่นได้บักหลายนะครับเนี่ย ปลูกบักฮุ่งต้นกล้วยนะครับ เนี่ย ทุเรียนก็มีนะครับเนาะ โอ้ย สุดยอดเลยครับเนี่ย สุดยอด สุดยอดครับเนี่ย เนี่ย เบิ่งสิครับ ต้นกล้วยเพิ่นแต่ละต้น โอ้ ครับ งาม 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 งามหลายเลยครับเนี่ย ถือว่างามหลายเลย ต้นกล้วยเพิ่นนะครับเนาะ ต้นบักฮุ่งก็งามคักเลยครับเนี่ย สุดยอด สุดยอดครับเนี่ย ลุงใหญ่ก็บ่มีหยังหลายดอกเนาะครับเนาะ แค่นี้ล่ะ สั้นดอกว่า